รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก360องศาค่ะ
สนับสนุนโดย รอยยิ้มได้เกิดขึ้นแล้ว และจะเกิดขึ้นอีก 1,400 แห่ง แค่ช่วยแยกขยะกับโครงการ แยกแลกยิ้ม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณานี่คือรายการโลก360องศาค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่ประเทศสเปนค่ะประเทศนี้หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะว่าที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องของกีฬาแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแถมอาหารการกินนั้นต้องบอกว่าแสนจะอร่อยค่ะแต่คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าน่าสนใจอย่างมากก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมของประเทศนี้โดยเฉพาะเทคโนโลยีชั้นสูงนั้นต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคำว่าอุตสาหกรรม 4.0 ในประเทศสเปนอุตสาหกรรมที่ก้าวล้ำทันสมัยในปัจจุบันเคยผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญถึง 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 คือยุคของพลังไอน้ำเป็นยุคเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของโลกซึ่งแรงดันของไอน้ำสามารถขับเคลื่อนเครื่องจักรขนาดใหญ่ได้ครั้งที่ 2 คือยุคของพลังงานไฟฟ้าที่ได้กลายมาเป็นพลังงานหลักในการขับเคลื่อนเครื่องจักรกลมากไปกว่านั้นยังเป็นยุคที่มีการคิดค้นระบบสายพานการผลิตส่งผลให้โรงงานอุตสาหกรรมสามารถผลิตสินค้าได้รวดเร็วขึ้น และครั้งที่ 3 คือยุคของเครื่องจักรอัตโนมัติ ควบคุมการใช้งานโดยคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบันนั่นเอง อย่างไรก็ตามทีนะคะ ก็มีการคาดการณ์กันว่ามีความเป็นไปได้สูงในการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ 4 ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ซึ่งเราจะรู้จักกันในชื่อที่ว่า อุตสาหกรรม 4.0 เป็นยุคที่เครื่องจักรกลจะถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ และระบบ Internet of Things หรือ IoT จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งในส่วนของผู้ผลิตและผู้บริโภค นอกจากนั้นแล้ว เทคโนโลยีที่เรียกว่า Big Data หรือการจัดการและประมวลผลข้อมูลปริมาณมหาศาล จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมยุค 4.0 นั้นเกิดขึ้นจริงได้ แนวคิดของอุตสาหกรรม 4.0 นั้นเกิดขึ้นจากแรงผลักดันของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำในยุโรป ซึ่งล้วนแล้วเป็นประเทศต้นแบบในการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านต่างๆของโลกทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ อิตาลี แล้วก็ยังรวมถึงประเทศสเปนอีกด้วยค่ะ
ประชาชนไทย นักธุรกิจไทย นักลงทุนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่าสเปนเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่แพ้ชาติอื่น แน่นอนคนไทยส่วนใหญ่พอพูดถึงเทคโนโลยีก็จะนึกถึงเยอรมันเป็นอันดับแรก นึกถึงฝรั่งเศสในเรื่องของรถความเร็วสูง แต่สเปนก็โอเคอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งเลย เขาก็จะติดอยู่ในอันดับ 3 อันดับ 4 ของยุโรปอยู่ตลอดมา คนไทยอาจจะไม่รู้ว่าสเปนเนี่ยมีรถไฟความเร็วสูงมาตั้งแต่ปี 1992 เส้นแรกที่มีคือเส้นมาดริดเซบียา แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็พัฒนาเรื่อยมา ปัจจุบันเนี่ยในสเปนเนี่ยมีเครือข่ายการคมนาคมทางรถไฟเนี่ย สูงมากในยุโรปถึงประมาณ 15,000 กิโลเมตร อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายของประชาชนที่เขาได้รับ แล้วก็มันนำไปสู่เรื่องธุรกิจต่างๆ เพราะประชาชนเนี่ยมีการติดต่อ มีการเคลื่อนตัวได้ง่าย การติดต่อ การไปประชุม การอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ มีการเคลื่อนไหวทางธุรกิจเนี่ยไปได้ดี
สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เวลาที่นึกถึงประเทศที่มีความโดดเด่นเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนั้นเรามักจะนึกถึงประเทศอย่างเดนมาร์กบ้างฝรั่งเศสบ้างแล้วก็เยอรมนีเป็นหลักๆนะคะแต่การลงพื้นที่ในประเทศสเปนครั้งนี้ทำให้เราเห็นว่าประเทศนี้คืออีกหนึ่งประเทศค่ะที่มีความโดดเด่นเรื่องของพลังงานหมุนเวียนแล้วก็มากไปกว่านั้นประเทศนี้คือหนึ่งในผู้เล่นหลักที่เกี่ยวเนื่องกับพลังงานหมุนเวียนอีกด้วยค่ะ รัฐบาลสเปนได้มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติฉบับปีค.ศ. 2013 ถึงปี 2020 นะคะซึ่งก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันและความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ความก้าวหน้าทางด้านพลังงานหมุนเวียนของสเปนนั้นคือหนึ่งในผลสำเร็จจากแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวค่ะ เพราะพลังงานหมุนเวียนเป็นหนึ่งในสาขาวิชาการที่สเปนมีศักยภาพเป็นอันดับ2ของโลกซึ่งมีการวิจัยและการพัฒนาที่โดดเด่นระดับโลก นอกจากนั้นแล้วสเปนยังเป็นผู้ผลิตและส่งออกกังหันลมผลิตไฟฟ้าอันดับ 4 ของโลกอีกด้วยนะคะจะเป็นรองก็แต่จีนสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีเท่านั้นค่ะ สเปนโชคดีค่ะที่มีชัยภูมิที่เหมาะสมเพราะมีพื้นที่ติดกับทะเลทั้งทางเหนือและทางใต้ซึ่งทำให้มีปริมาณลมที่เพียงพอสำหรับการผลิตไฟฟ้า และตอนนี้นะคะที่ฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทางตอนเหนือของประเทศนะคะมาที่แคว้นที่ชื่อว่านาวารา ที่นี่ขึ้นชื่อว่าดินดีน้ำดีค่ะคุณผู้ชมคะทำให้พืชผลทางการเกษตรดี นอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังมีลมดีอีกด้วยค่ะ ปริมาณลมสม่ำเสมอตลอดทั้งปีและมีความแรงของลมมากพอสำหรับกังหันลมทำให้แคว้นนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่แคว้นที่สามารถพึ่งพาการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเป็นหลักได้ มากไปกว่านั้นที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของบริษัทที่ชื่อว่ากาเมซาผู้ผลิตกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าระดับโลกสัญชาติสเปน บริษัทกาเมซ่าเริ่มเข้าสู่ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนในปีค.ศ. 1994 ที่ผ่านมาค่ะ และประสบความสำเร็จจนกระทั่งกลายมาเป็นหนึ่งในผู้ผลิตกังหันลมผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ของโลก ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการควบรวมกิจการกับอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญกังหันลมผลิตไฟฟ้าของโลกนะคะ นั่นก็คือบริษัทของเยอรมันที่ชื่อว่า Siemens
We as Siemens Gamesa Renewable Energy, we are one of the worldwide leaders with a global presence. We are merging also the capabilities of the former Gamesa, Spanish focused and based technology with a global footprint, and also from Siemens Wind Power, I could say that it's innovative, so we are continuously innovating. This is why we are considered the best in class, operating in excellence all along the value chain. So this is, I think, what is distinguishing us towards our potential competitors.
การผนึกกำลังกันของสองยักษ์ใหญ่ในวงการ ถือว่าเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการวิจัยและการพัฒนาอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆตามมาค่ะ คุณผู้ชมคะ พูดถึงพลังงานไฟฟ้าจากลมนั้นใครๆก็ชอบค่ะ แต่เรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาอยู่บ้างก็คือเรื่องของเสียงค่ะ เสียงจากใบพัดจากพลังงานลมนั้นอาจจะก่อให้เกิดความรำคาญ หรือว่าเป็นปัญหาในการติดตั้ง แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีของกาเมซ่านั้นก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ใบพัดจากบริษัทนี้เขาว่ากันว่าแทบจะไม่มีเสียงเลยค่ะ ความสำเร็จที่แท้จริงของบริษัทนี้ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่การบริการแบบครบวงจร ผ่านระบบ Monitoring System ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบการทำงานทางไกล ก็ทำให้ลูกค้าจากทั่วโลกไว้วางใจค่ะ It's like you talk to them.
You talk to the turbine and the turbine is talking to you. So before the turbine gets sick, you know, and you are the doctor. So you can go to the, you can prevent
Yeah.
the turbine failing. You can prevent the customer of not getting revenues. So the optimization from a cost and from the revenue point of view, it is very crucial in this path of downsizing the cost of energy.
Can you see the business opportunities in Asia, especially in Thailand?
And Thailand and all the Asian countries are promoting, they are fostering the renewable energy. We will have installed 180 megawatts in Thailand. We will have installed in Thailand the highest wind turbine in whole Asia, with a height of 210 meters. And we consider that boosting renewable energy is going to provide Thailand with energy independency.
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเทคโนโลยีทางด้านพลังงานหมุนเวียนของประเทศสเปนนั้น จะมีความโดดเด่นและทันสมัยมากขนาดนี้ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาสเปนก็มุ่งเน้นในการทำการตลาดในทวีปอเมริกาใต้เป็นหลักนะคะ แต่ปัจจุบันนี้สเปนก็สนใจตลาดในเอเชียมากขึ้น ไม่เพียงแค่อุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนเท่านั้น แต่ว่ายังรวมถึงอุตสาหกรรมและธุรกิจอื่น ๆ ที่สเปนมีศักยภาพ และนั่นก็ทำให้โลก 360 องศาคิดได้ว่า เราควรจะทำความรู้จักกับประเทศนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
และตอนนี้นะคะที่ฉันพาคุณผู้ชมมายังอีกบริษัทหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสเปนที่มีขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะ สิ่งที่บริษัทนี้ทำจะทำให้การขับเคลื่อนอุตสาหกรรม 4.0 ของประเทศนี้เป็นไปได้มากขึ้นและง่ายขึ้นค่ะ ที่นี่คือที่ตั้งของบริษัทอินดรานะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่ให้คำปรึกษาและออกแบบเทคโนโลยีชั้นนำของโลก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันประเทศ
Forces that are working in coalition, all the armies
Yes,
are working together.
การโทรคมนาคม การขนส่งและการจราจร อินดรานั้นมีสำนักงานตั้งอยู่ใน 46 ประเทศ และมีโครงการที่เข้าไปลงทุนในอีกกว่า 140 ประเทศทั่วโลกค่ะ
Shared information.
ต้องบอกว่าอินดรากำลังทำเรื่องที่เป็นการรองรับอนาคตจริง ๆ เลยนะคะ เขากำลังทำเรื่องของ e-healthcare system ในประเทศฟิลิปปินส์ อันหมายถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเข้าไปโรงพยาบาล ทุกอย่างจะถูกบันทึกแบบพูดง่ายคือใช้อินเทอร์เน็ตเข้าไปช่วย ที่จะทำให้บริการในโรงพยาบาลนั้นดีขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็โรงพยาบาลที่ว่านั่นนะคะ คือตั้งอยู่ในย่านที่เป็นย่านคนรวยในประเทศฟิลิปปินส์เลย Digital Hospital
Yes, digital hospital.
ก็ถือเป็นความโชคดีของประเทศนี้นะคะ เขามีบริษัทที่เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีอย่างอินดรา ซึ่งอินดรานั้นก็ได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาล ให้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบาย Connected Industry 4.0 ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่จะเตรียมพร้อมประเทศนี้เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 ได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการทำ Digital Transformation หรือการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์และเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานต่างๆ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น These days, every country needs to get off from traditional or the classical.
Yeah,
So you need to be ready for the digital era.
correct.
And many of them are struggle at present.
Mm-hmm.
So what Indra will do to help them to get off?
Okay, Indra as a technology company with a lot of background in technology, I think we are really well positioned to support the companies to embrace these new technologies. We face this from different angles because, of course, we believe that this digital transformation or this Industry 4.0 is not only about technology. It's not only about adopting technology. It's about transforming the business
Yes.
with the help or with the support of the technology.
It's like Indra there to help if you want to transform your organization to compete with the next era, you're there to help. คุณผู้ชมคะ สิ่งที่อินดรากำลังทำเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเขาทำธุรกิจเกือบจะทุกอย่างนะคะ ที่จะเป็นการช่วยยกระดับ หรือว่าเพิ่มขีดความสามารถให้กับบริษัท หรือว่าให้กับประเทศองค์กรใด ๆ ก็ตาม ที่ต้องการก้าวข้ามจากยุคที่เป็นการดำเนินงานแบบทั่ว ๆ ไป ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในศตวรรษที่ 21 พูดง่ายๆ คือว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เติมคำว่า e ไปข้างหน้าใช้อินเทอร์เน็ตเข้าไปช่วย นั่นแหละคือสิ่งที่อินดรากำลังทำ คุณผู้ชมคะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะคะมักจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีอยู่แล้วค่ะไม่ใช่เฉพาะบริษัทสัญชาติสเปนเท่านั้นนะคะแต่ว่าบริษัทข้ามชาติไม่ว่าจะสัญชาติไหนๆมักจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันมากกว่าเพราะว่ามีเงินที่จะสามารถลงทุนในหมวดของ R&D ได้ดีกว่าคำถามจึงตั้งขึ้นมาว่าแล้วบริษัทเล็กๆผู้ประกอบการอย่าง SME ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะทำอย่างไรเพื่อที่จะอยู่ได้ในศตวรรษที่ 21 นั่นจึงเป็นที่มาค่ะที่รัฐบาลของสเปนนั้นให้การช่วยเหลือ กระทรวงเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและการแข่งขันของสเปนคืออีกหนึ่งหน่วยงานหลักที่คอยให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวที่ต้องการเริ่มต้นทำธุรกิจซึ่งอาจจะขาดประสบการณ์และต้องการคำแนะนำต่างๆ
So I would say that one of the main challenges for this startup process would be well, public awareness in this process in order to help all those sectors more technological, or really to understand what is the potential of Industry 4.0. They really need to understand that the way we work 20, 30, 50 years ago, your parents or their parents, is not the way you are going to work. We do. For the youngsters are a basic element in all this process. We encourage them in the process of education and re-skilling their capacities. We also help them to create their startups, especially those related with technologies. The young people, once they enter all this process, they feel they are much alone. So we help them to be a part of a much more greater community in order to interact and learn from other experience. Financial, we help them being part of mentoring programs, being part of business angels programs that increase the financial capabilities. So it is a wide range of projects that we put in place in order to help them.
ถ้าพูดตรงๆ 4.0 ของแต่ละประเทศเนี่ยนะคะไม่สามารถจะเป็นลักษณะที่ใครสามารถลอกเลียนใครได้โดยตรง ทุกคนต้องดูบริบทของประเทศตัวเอง จริงๆ Industry 4.0 เนี่ยสเปนก็ไม่ใช่ผู้บุกเบิก ถ้าจะพูดถึงคนบุกเบิกจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเยอรมัน เยอรมันก็ต้องดูบริบทของตัวเอง สเปนก็ไม่ได้ลอกของเยอรมันมาทั้งหมด ก็อาจจะดูในเรื่องของแนวคิดต่างๆนะคะ แน่นอนแนวคิดใหญ่ทุกคนต้องยอมรับว่ามันหนีไม่พ้นในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต การที่จะ บริหารจัดการ Big Data ได้อย่างไร อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์กว้างๆที่ทุกคน จะต้องใช้ มันก็เป็นทฤษฎีการปฏิวัติอุตสาหกรรมรอบที่ 4 ของโลก แต่แน่นอนทฤษฎีแต่ละอันเนี่ย เราจะต้องมาปรับให้เข้ากับบริบทของแต่ละประเทศ
All the army.
คุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าเรื่องราวที่โลก 360 องศานำเสนอในวันนี้ จะทำให้ใครหลาย ๆ คนที่ก่อนหน้านี้ เวลาพูดถึงเทคโนโลยีชั้นสูง หรือว่าอุตสาหกรรมชั้นสูง จะนึกถึงประเทศอย่างเยอรมนี อย่างฝรั่งเศส ณ วันนี้คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีของสเปนและอุตสาหกรรมของสเปนนั้นน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายมิติค่ะของประเทศนี้ที่พวกเราอยากนำเสนอสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมคะคำว่า Smart City หรือว่าเมืองที่ฉลาดนั้นกำลังมาค่ะ แนวคิดนี้กำลังเป็นที่สนใจของหลายประเทศทั่วโลก สัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่นี่ค่ะ ประเทศสเปน พบกันที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศา ติดตามรายการย้อนหลังคุณผู้ชมก็ไปที่ YouTube Channel นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของ Smart City ที่น่าสนใจอันดับต้นๆของโลกค่ะ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งค่ะ ซึ่งจะทำให้เรื่องราวของ Smart City นั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญก็คือว่าถือว่าเป็นระบบชลประทานที่ทันสมัยแล้วก็ที่ smart ค่ะ สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.